เมืองปากน้ำโพ สุโขดังเมืองสวรรค์ ปิงวังยมน่าน สายธารประสานเชื่อมโยง
แม่ไพลินโตอิมนักบุญตัวจริงเสียงจริง ดินแดนธรรมวัดพระปรางเหลือง เชี่ยวชาญด้านน้ำพริก พัฒนาน้ำพริกปลาร้าจ่าวิรัชอย่างต่อเนื่องหลากรสหลายชาติ ทั้งแซ่บทั้งนัวขับเคลื่อนเต็มพิกัด รับนักท่องเที่ยวขึ้นเหนือล่องกรุงเทพแวะซื้อของฝากถูกใจ ที่จ่าวิรัชเอาท์เลทถนนสายเอเชียท่าน้ำอ้อยอำเภอพยุหคีรี จังหวัดนครสวรรค์
นี่มีต้องตุนนะเนี่ย ปลาร้าปลาช่อนแบบตัวเหรอ เดี๋ยวแถวบ้านไม่มี
วันเวแกทำอะไรเนี่ย ซื้ออะไรเยอะแยะ
เอ้า ก็ต้องรีบตุนดิ บ้านก็อยู่ไกลด้วยแก กว่าจะผ่านจ่าวิรัชทั้งที
แกไม่รู้เหรอ ตอนเนี้ยเขามีสั่งทางออนไลน์แล้วนะ ทางช่อง TikTok ปลาร้าจ่าวิรัชอะ มีทั้งคูปองส่วนลด ส่งฟรีไม่มีขั้นต่ำด้วยนะ
จริงปะแก แล้วเขามีเมนูอะไรบ้างอะ
ในตะกร้า TikTok อะ ร้านค้าเขามีทั้งตัวน้ำปลาร้าแบบพาสเจอไรส์นั่นแก เป็นขวดใช่ไหม แล้วก็มีปลาร้าตัวที่แกเลือกอยู่เนี่ย แล้วก็เป็นตัวขายดีอะ น้ำพริกฝาดึงนะแก มีทั้งสี่สูตรนะ มีทั้งน้ำพริกนรกแบบมินิ แล้วก็แบบซองเขาก็มี ที่แกเลือกๆ ไปเนี่ย ในตะกร้า TikTok มีหมดเลย
อุ้ยจริงปะ ฉันชอบกินมากน้ำพริกนรกเนี่ย เขามีส่งฟรีไหมแก
ส่งฟรีจ้ะ ส่งฟรีไม่มีขั้นต่ำด้วยแก แกสั่งแค่กระปุกเดียวเขาก็ส่งฟรีนะ
อุ๊ย งั้นวันนี้ฉันเอาแค่กระปุกเดียวพอ แล้วทีหลังก็ไปกดใน TikTok เอาดีกว่า เอาแค่กระปุกนี้แหละ
พริกนะคะ เมนูทานเล่นต่างๆ มากมาย และขนมของฝาก อย่างโมจิ ไดฟุกุ และขนมเปี๊ยะยอดฮิต ร้านที่มีครบจบในที่เดียวแบบนี้ ห้ามพลาด